นี่ครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือว่าเป็นเหรียญเหรียญนี้นะฮะ
ครับ
ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อท่านหรอกนะฮะแต่เป็นเหรียญที่ย้อนยุคเป็นเหรียญรุ่นแรก
อืม ครับ
ที่ย้อนยุคท่านเหรียญนี้นะครับปีสามสามเป็นเนื้อทองแดงสวยแชมป์อันนี้สวยแชมป์เลย
ครับ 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 สวัสดีครับ ผมสอนอพระเครื่องนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ เป็นเหรียญที่ทางร้านเหน่งแอนเนกได้มาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ซึ่งเขาบอกมานะ สวยจริงหรือเปล่า ไปชมพร้อมกับผมนะครับว่าที่ร้านเหน่งแอนเนกมีเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็สวยจริงหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวมาชมเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดท่ากระบือนะครับ กับพี่เหน่งแอนเนกนะครับ จะนำมาให้เราชมนะครับ ขอชมหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ
เป็นแบบไหน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือว่าเป็นเหรียญเหรียญนี้นะฮะ
ครับ
ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อท่านหรอกนะฮะแต่เป็นเหรียญที่ย้อนยุคเป็นเหรียญรุ่นแรก
อืม ครับ
ที่ย้อนยุคท่านใช่ไหมฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากพอสมควรเลยเหรียญรุ่นเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ
อืม ครับ
นะฮะดูนะฮะ
โอ้โห
อันนี้จะแต่เหรียญนี้สวยมากด้วยเหรียญนี้ถือว่าสวยมากเลยผมหา
ห่วงยังอยู่เลยเนี่ย
ยังอยู่ครับครบหมดเลยครับและผิวสวยมาก
อืม
โอ้แต่ได้ดูรูปศัตรูนะผิวสวยจริงๆครับอันนี้ผิวสวยจริงๆถ้าได้ลงกล้องไปแล้วผิวสวยมาก
ครับ
ไม่ค่อยได้เจอส่วนมากก็จะเจอผิวธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ
นะฮะนี่เนื้อเงินก็แพงเนื้อทองคำนี่หลายๆแสนนะ
หลวงพ่อรุ่งเนี่ยพุทธคุณเขาเด่นในด้านไหนครับ
โอ้โห หลวงพ่อรุ่งนี่ถ้าคนสมัยก่อนนี่จะบอกว่าชอบเหนียวก็เหนียวครับ
ครับ ครับ
ถือว่าเหนียวก็เหนียวนะเหนียวสุดๆเลยนะแต่ถ้าเรื่องโภคทรัพย์เนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความปลอดภัยแคล้วคลาดนี่นะ
ครับ ครับ
ไม่เป็นรองใครไม่เป็นรองใครครับหลวงพ่อรุ่งนี่ใครๆก็รู้จักท่านดีว่าโอ้โหท่านถือว่าเป็นที่สุดแล้วครับ
อืม ครับ ครับ
ถือว่าเป็นที่สุดแล้วเหรียญท่านจะเป็นเหรียญรุ่นแรกๆท่านนะฮะตอนนี้ราคาเล่นหากันก็มีตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านนะครับ
ครับ
ใช่
แล้วรุ่นนี้เขามีสร้างเนื้ออะไรบ้างครับเนี่ย
มีร่างเนื้อทองคำเนื้อเงิน
อืม ครับ
เนื้อทองแดงครับใช่ใช่เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดง
อืม ครับ
ถามว่าจำนวนในการสร้างเนี่ยเนื้อทองคำผมผมก็จำไม่ได้นะ
ครับ
ผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เนื้อเงินนี่ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าแพงแล้วเราไม่พูดถึงเนื้อทองคำเนื้อทองคำแพงอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
เนื้อเงินก็ถือว่าแพงแล้วเหรียญนี้นะครับปีสามสามเป็นเนื้อทองแดงสวยแชมป์อันนี้สวยแชมป์เลย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ผมเปิดไว้นะถ้ามีคนชอบเนี่ยเหรียญนี้ก็เปิดอยู่ประมาณหมื่นสอง
ครับ นี่นะ
อันนี้หมื่นสองครับอันนี้หมื่นสองเองไม่แพงครับไม่แพงยังไม่แพง
ยังไม่ผ่านไม่ผ่านการบูชาเลยนะเนี่ยยัง
ไม่ไม่ได้ผ่านมือด้วยครับเนี่ย
กิบเลยนะครับเนี่ย
กิฟเลยครับสวยมากอันนี้สวยมากเลย
ผิวยังแบบโอ้โห
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เนี่ยครับเปิดไว้หมื่นสอง
ห่วงก็ยังอยู่ครบนะ
ยังครับ
ทุกอย่างครบ
ใหม่ๆเลยครับเพิ่งเข้ามาในของเพิ่งเข้ามาเยอะอยู่
ด้านหลังเขาเป็นอักขระอะไรฮะเป็นยันแบบไหน
ด้านหลังเป็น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 ยันเลยครับเป็นยันของหลวงพ่อรุ่งท่านเลยเนี่ยครับเป็นยันหลวงพ่อรุ่ง
อืม
เนี่ยครับ
โอ้สวย
เหรียญนี้สวยจริงครับเหรียญนี้สวยจริงผมผมเห็นครั้งแรกผมเออเหรียญนี้สวยชอบผมชอบเลย ก็เลยขอซื้อเข้ามา
อืม
ครับ
หลวงพ่อเพี้ยนก็มีแกะพิมพ์แบบนี้เหมือนกัน
คล้ายๆใช่ไหม
ใช่
เออใช่ใช่ส่วนมากพระพระยุคต่อต่อมาช่วงหลังๆมานี่จะจะมักจะใช้ยันหรือลักษณะในการ
ใช่ไหม รูปพิมพ์ทรง
ใช่รูปพิมพ์ทรงจะเป็นของพระทางยุคยุคปีสองกว่า
คล้ายๆกัน ครับแล้วก็มาแกะเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะ
ใช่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  เฉพาะเลยครับ
เฉพาะองค์ของเขาเนาะ
เฉพาะองค์เลยครับเฉพาะองค์เลย
แต่รูปแบบจะคล้ายๆรูปแบบของเหรียญเอกลักษณ์นะครับ
ใช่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  ใช่ครับใช่ใช่ ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอยู่
ครับ
ถือว่าคนถ้าเล่นสายในหลวงพ่อรุ่งตอนนี้ปีสามสามนี่ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าซื้อน่าสะสมน่าบูชา เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นแรกๆที่ทันหลวงพ่อท่านโอ้โหราคาราคาไปไกลแล้วครับราคาไปไกลแล้วและหาตัวจริงยากด้วย
ครับ ครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจมาชมได้ที่ร้าน
สนใจ มาที่ร้านเหน่งกันเด็กเลยครับ
ครับ
พันทิพย์บางกะปิชั้นสามเลยครับ
เบอร์โทรอะไรครับถ้าโทร
ติดต่อมาได้แล้วเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สาม สอง หก สอง ศูนย์แปด
อืม
ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง หก
นี่แหละครับ
ติดต่อผมตรงเลยครับ
สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับท่านใดที่ชอบเหรียญนี้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับมาได้เลยครับเหรียญนี้มาได้เลยครับ
แล้วก็ มีอีกมากมายนะครับที่ร้านเขานะครับ
ใช่ครับมาดูครับมาเที่ยวมาดูได้
โทรมาคุยก่อน นะครับโทรมานัดแนะกับเขาก่อนนะครับ
ครับ ได้
ก็สามารถติดตามชมในทาง YouTube นี่นะครับ
ครับ
ช่อง Sornor Channel นะครับก็จะมีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง ของพระเกจิต่างๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับก็ขอขอบคุณทางร้านเหน่งแอนเน็กด้วยนะครับที่นำ
ครับผมครับ
เหรียญหลวงพ่อรุ่งมาให้ท่านผู้ชมและเอฟ
ครับผม
ซี ในช่อง Sornor Channel ได้ชมนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ